สวัสดีค่ะทุกคนครูพิมพ์นะคะ คลิปนี้นะก็จะมาชวนทุกคนเล่นเพลงสองใจจากเรื่องวันทองกันนะคะ โดยเราจะเล่นเปียโนนะเป็นเสียงดนตรีเพื่อ support เสียงร้องของเรา ไปลองกันดูเลยค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะทุกคนมือซ้ายนะคะครูพิมพ์จะแนะนำให้เรากดเป็นเสียงเบสนะคะ โดยเราจะใช้แค่ตัวเดียวนะคะ ส่วนมือขวาเนี่ยเราจะกดเป็นคอร์ดนะคะ คอร์ดมันก็คือชุดของโน้ตนั่นเอง เราจะกดพร้อมกัน 3 ตัวเลยนะคะ โดยใช้นิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วก้อย มี 9 แบบด้วยกันนะคะ ในท่อนฮุกนี้นะคะ แล้วก็แต่ละครั้งเนี่ยที่เรากดลงไปเราจะแช่ไว้ 4 จังหวะค่ะ มาเรามาเริ่มที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ตัวแรกเราจะเรียกว่า B flat นะทุกคน เราจะใช้นิ้วชี้ไปกดที่ B flat นะคะ คือตัวนี้หรือว่าตัว T flat นั่นเอง ส่วนของมือขวาเนี่ยนะ เราจะกด T flat เล ฟา กดพร้อมกันนะคะแบบนี้ 2 3 4 แล้วก็ปล่อยนะคะสำหรับคอร์ดต่อไปนะ เราจะย้ายมือซ้ายของเราไปที่ตัวเรค่ะ เล อยู่ระหว่าง 2 ตัวดำตรงนี้นะคะ มือขวาจากเมื่อกี้อยู่ตรงนี้ B flat ก็จะมาตรงนี้เลย เล ฟา ลา ตรงนี้นะ กดพร้อมกันนะ 1 2 3 4 ได้ไหมเอ่ย ต่อมานะคะเราจะไปที่ G minor G ก็คือตัวซอล เห็นนิ้วโป้งไหมทุกคน มันจะประจำการอยู่ที่ซอลแล้วนะตรงนี้ ซอล แล้วมือขวาเราจะขึ้น เอานิ้วโป้งนะคะ ไปไว้ที่ตัวซอลเหมือนกัน อ่ะ มีซอล T flat แล้วก็เลนะคะ อ่ะ กดพร้อมกันเลยนะ นับจังหวะ 1 2 3 4 ได้ไหมคะ ต่อมานะคะเราจะไปที่ F minor นะคะ F ก็คือตัวฝา เห็นนิ้วชี้ตรงนี้ไหมทุกคน นิ้ว2ตรงนี้นะคะ แล้วมือซ้าย เอ้ย มือขวา โทษค่ะ มือขวาที่ตรงนี้นะ เราจะลงไป1ขั้น ตึ๊บ ตรงนี้เลย อ่ะ เราก็กดพร้อมกันนับ 1 2 3 4 นะคะ แบบต่อไปนะคะ คอร์ดต่อไปเราจะใช้นิ้วกลางขึ้นไปที่ตัวนี้ ก็คือตัวมีแฟลตค่ะ แล้วก็มือขวาก็ขึ้นไปด้วย black white and black key ตรงนี้นะคะ นิ้วโป้ง นิ้วกลาง นิ้วก้อย กดพร้อมกันเลย มีตัวอะไรบ้าง มี Sol T flat นะคะ ต่อมานิ้ว 4 นิ้วนางที่อยู่ตรงนี้นะคะ จะกดเป็นตัวเร แล้วเราก็จะค่อยๆลงมาตรงนี้ เล เป็น D minor เหมือนแบบที่2ที่เราเล่นมาแล้วนะ เลนับ 2 3 4 จากเลเราไล่ลงไปโดนะคะ ตรงนี้เลย แล้วเราก็กดค้าง 1 2 3 4 แล้วก็ต่อมานะคะ ลองสุดท้ายละเป็นตัวฟา กลับไปที่ฟานะ แต่คราวนี้เราจะเล่นเป็น F major นะคะ เล่นแบบนี้นะ กดพร้อมกัน 1 2 3 4 และปิดท้ายนะคะด้วย B flat ค่ะ ก็คือคอร์ดแรกที่เรากดไปย้ายไปตรงนี้เลย B flat นะ T เลฟา กดพร้อมกันค่ะ 2 3 4 จบค่ะครูพิมพ์จะทวนให้ฟังนะคะ เริ่มจากแรกนะคะ B flat 2 3 4 D minor 2 3 4 G minor 2 3 4 F minor 2 3 4 E flat ค่ะ 2 3 4 D minor นะคะ 3 4 C minor ค่ะ 2 3 F major ค่ะ 1 2 ปิดท้ายด้วย B flat major ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างทุกคนพอได้ไหมเอ่ย ถ้าใครไม่คล่องนะลองฝึกค่อยๆฝึกช้าๆนะคะ แล้วก็ค่อยเปลี่ยนคอร์ดสลับกันไปเรื่อยๆนะ ถ้าเราสังเกตเนี่ยท่อนหลังๆมันจะไล่ลงเลยนะคุณคนเป็นแบบซอล มันเหมือนกับเราค่อยๆไต่ลงไปทีละขั้นเนาะ ทีนี้มาลองฟัง เล่นแล้วก็ร้องไปด้วยกันนะคะ โน้ตตัวแรกของเพลงนี้นะ ถ้าเราอยากจะแบบไม่ให้เสียงเราเพี้ยนเราลองวัดก่อน ใคร ใคร <laughs> โทษนะ <laughs> ก่อไปถึงเสียงร้องทุกคน ใคร ใคร ร้องให้มีความสุขก็พอเนาะ ใครจะอยากมา ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใคร เขาก็มองว่าเรา หลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรัก เธอ ใครอยากให้เพลงมีเสน่ห์หน่อยลองจบด้วยตัวลา เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนหลังจากที่ได้ลองเล่นลองฝึกกันแล้วนะคะ ถ้าใครนะรู้สึกว่ามันอาจจะยังทำได้ช้าๆ หรือว่าไม่ค่อยคล่องอยู่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนค่อยๆฝึกไปเรื่อยๆนะคะ ร่างกายของเรามือของเราเนี่ยมันเป็น muscle memory นะก็คือมันจะจำไปโดยอัตโนมัติถ้าเราทำบ่อยๆ ฝึกซ้ำๆนะคะ มันก็จะค่อยๆ flow ค่อยๆ คล่องขึ้นนะคะ ลองเริ่มจากช้าๆก่อนทุกคนทำได้แน่นอน ถ้าพิมพ์ทำได้ คุณก็ทำได้ค่ะ แล้วถ้าใครมีคำถามอะไรนะ ก็สามารถ inbox มาหาครูพิมพ์ได้นะคะ ที่เพจบ้านครูพิมพ์ Piano English Coach นะ แล้วถ้าใครนะอยากจะมาเจอตัวจริงมาเล่นเปียโนด้วยกันนะคะ ยังมีอะไรอีกมากมายมีเทคนิค มีสิ่งใหม่ๆ ให้คุณได้สนุกกัน ให้คุณได้แบบตื่นเต้นท้าทายนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะ ทดลองเรียนฟรีค่ะสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย